พัดดอกเข็มค่ะ เป็นฝีมือของชาวไท-ยวนบ้านคูบัวนะคะ เนี่ยพัดอันนี้ให้ทายราคาค่ะว่าราคากี่บาทนะคะ ใช้เวลาทำหลายชั่วโมงอะ่ะ วันนี้ป้าเจอคุณครูใจดีค่ะ ชื่อคุณสาลี่จะมาสาธิตวิธีทำค่ะ อันนี้เป็นโมบายดอกเข็มค่ะ เป็นงานฝีมือของชาวไท-ยวนน่ะนะคะ ที่ใช้ ไหมด้ายมาพันกับไม้ไผ่อะค่ะ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาเป็นร้อยปีอะค่ะ ที่นี่กาดวิถีชุมชนคูบัวค่ะ เป็นหมู่บ้านของชาวไท-ยวนที่อพยพมาจากเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
วันนี้ป้าทุนดีมาพบกับของชอบนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกพิกุลเหรอ
ดอกเข็มค่ะ
ดอกเข็มใช่ไหม
ค่ะเป็นดอกเข็ม
แล้วตอนนี้ก็ไม่มีแบบให้ดูด้วยนะ
ไม่มีค่ะหมดแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานป้าทุนดีซื้อไปหมดแล้ว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า ทีนี้ อะ ดอกเข็มเนี่ย มันมีความเป็นมายังไงอะคะ
มันเป็นของโบราณนะคะ ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด
จ้ะ เออเขาไว้สำหรับทำ
นี่ก็ไปเรียน เรียนจากเขามาไปยืนดูเขาทำ ก็รักจำรักจดมาก็มาหัดทำค่ะ
อ่า จ้ะ แล้วทำมานานยัง
ก็หลายปีแล้วค่ะ
ทีนี้จะให้สาธิตนะ ให้ดูว่าทำยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ลองดูค่ะ
ค่ะ
อ่ะ จับ
เอามาไม้นี่สองอันเล็กๆเนี่ยค่ะ ให้หัวท้ายเสมอกันนะคะ แล้วเราก็มาให้มันได้ช่วงกึ่งกลางของไม้เนี่ยค่ะ แล้วก็พันให้แน่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาขวางเลยค่ะ ขวางให้ตรงกันนะ อย่าดูให้มันเบี้ยวมันบิดกัน แล้วเราก็หมุน หมุนให้แน่นนะ ตึงได้ ทำได้ให้ตึงนะคะ แล้วก็หมุนไป หมุนไปให้แน่น เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าใจนะคะ กลางใจของดอกเข็มค่ะ นี่พันให้แน่นๆนะคะ พันให้ดูพอประมาณว่าได้กลางใจได้แล้วอะค่ะ นี้ยังไม่ได้
อ่ะ หยุดก่อนแค่นี้พอ
ยังไม่ได้อะไรเสียขวาง ขวางหน้าใจ อันนี้เขาเรียกว่าใจค่ะ
ค่ะ
กลางใจของดอกเข็มอัน
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว นี่ดึงได้ให้ตึงเลย นี่เงินมันยาวต้องตัดเอาให้สั้น
นี่จบตัวแล้วเหรอ
ยังค่ะ เจ็บจบตัวต้องเต็มไม้นี่
อ๋อเหรอ
นี่ต้องตัดเงินได้ให้สั้นนะ
อืม
ตะกายมันไม่ค่อยคมนะหมดอายุ ดึงให้ตึงนะ ถ้าดึงได้ไม่ตึงไม่ไม่ได้ เนื้อผ้ามันหย่อน เนี่ยตรงเนี้ยเป็นแผลหมดแล้ว
อืมต้องหาปลอกแขนปลอกนิ้วมาใส่
ได้ได้ ได้มันบาง
อ้าวอะไรเลือกได้
ต้องต้องทำให้เนื้อเส้นได้มันเนียนแล้วดูเนื้อผ้ามันจะละเอียดไง
ค่ะ
นะเป็นกระเป๋าสะพายได้เลย
ไปขายของก่อน
ค่ะ เอาอะไรคะยี่สิบค่ะถัดไปจะเป็นเปลี่ยนสีนะคะ
เปลี่ยนสีเดี๋ยวนะ ไปเป็นวิทยากรบ่อยไหมคะเนี่ย
ไม่เคยค่ะ เอาเคยอยู่ครั้งหนึ่งเขาให้ไปสอนเด็กนักเรียน ในเนี้ยค่ะเขาเขามีงานที่วัดโขงเนี่ยค่ะ
ที่ไหน แล้วเด็กทำได้ไหมคะ
ก็ได้เป็นบางคนค่ะ
ทีนี้เราอายุมากแล้วอะเนาะสมควรที่จะถ่ายทอดให้กับใครสักคนหนึ่งอะที่เขาเป็นจริงๆ
ใช่
สามารถทำอาชีพได้แล้วก็ถ่ายทอดได้อะ
ค่ะ อันนี้เปลี่ยนสีนะคะ การต่อได้นะ
จ้ะ ทับ
เอาข้างบนทับข้างล่างมือใช่
เอามือขวาทับมือซ้ายอ่า
นี่แล้วก็บีบให้แน่น แล้วก็เอามือเกี่ยแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็สอดเข้าไปตรงกลาง
เกี่ยวตรงไหน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูใหม่
<laughs> เอาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่ออีกหลายทีน่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่า นี่ทับ
เอามือขวาทับมือซ้าย
ทับมือซ้ายแล้วก็เหน็บได้ให้แน่นนะคะ
เหน็บตรงไหนอ่ะ
นี่ค่ะ นี่นี่นะ
คุณอย่าเอามือหลบไปสิคุณอย่าเอามือหนีกล้อง
นะ เอานี้หนีบหนีบหนีบตรงนี้ไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยหนีบทับได้ไว้
เออเออ เออเออเออ เออเออ
นี่ นี่
อ่า
ทับไว้ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็นิ้วโป้ดันได้เข้าไป แล้วก็ดึงให้ตึงค่ะ
โอเคอ่ะ
แล้วก็ก็ใช้ตะไคร้นะคะตัด
ตัด
ตัดให้สั้นนะ
อ่า
อ่า แล้วทีนี้เราอ่าเดี๋ยว
แล้วก็หมุนต่อ
หลุดดึงใหม่
น่ากลัวต้องทำตั้งยี่สิบหนน่ะป้าทุนดีจึงทำได้อ่ะ
<laughs> ค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็เป็น
อ่า
อ่ะ ทีนี้เราก็หมุนไป
พูดน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณสาลี่ทำมากี่ปีแล้วอ่ะ
หลายปีแล้วค่ะ
ใครสอนน่ะ
ก็จำเอาจากป้าหนูมาค่ะ เมื่อก่อนที่ตรงนี้มันเป็นที่ชุมชนของพวกค้าขายของค่ะ
ใช่
ข้างในเนี่ยนะ
เออ
แล้วนะ แล้วก็ตัดค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ตัดได้ให้ประมาณว่าให้เงื่อนมันจะหลบอยู่ใต้ไม้ล่างค่ะ
อ๋อนี่ครบรอบแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนสีนะ
จ้ะ
เปลี่ยนสีให้ได้ดอกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหาหลบกันได้ นี่ก็ต่อเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ
นี่จับให้แน่นค่ะ นี่ เราใช้ตะไคร้ตัดให้สั้น
จ้ะ
อ่า นี่ก็หมุนเรื่อยไป ดึงได้ให้ตึงนะคะ ถ้าดึงได้ไม่ตึงแล้วเนื้อผ้ามันจะหย่อนนะ
จ้ะ
เนี่ยหมุนไปให้ได้รอบแล้วกะให้มันเท่าๆกันนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ อ้าว นี่พอแล้วนะคะ ตัดได้นะ ตัดได้ให้พอประมาณการต่อ
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีฟ้าเข้ามาใส่ แล้วแต่เราเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ ตามใจเราที่เราอยากทำได้สีอะไรขึ้นมา
สวัสดีค่ะเลือกได้เลยนะคะ
ยี่ ยี่สิบค่ะ พี่ขายของหน่อยเร็ว
คุณสมหมายมาขายของค่ะ
อันนี้หมุนต่อนะคะ
จ้ะ
หมุนไปเรื่อยๆค่ะ
ความยากเย็นของการทำให้ได้แต่ละดอกนะคะ ใช้เวลานานน่ะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิ การเรียบเรียงเส้นด้าย ให้วางขนานกันไป เรียงเป็นเส้นๆ ไม่ขี่ไม่คล่อมกันนะคะ กว่าจะได้อะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ ดอกเข็มอะจากชาวไท-ยวนเนี่ยนะคะ มีคนเดียวที่ทำได้ขนาดนี้ อย่าต่อเลยค่ะ ราคาเนี่ยถูกที่สุดเมื่อ เอ่อเทียบกับเวลาที่บรรจงทำนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ กดไลค์แชร์ติดตามให้กับป้าทุนดีด้วยนะคะ วันนี้ไม่เสร็จหรอกค่ะ เอ่อโมบายดอกเข็มหรือพัดดอกเข็มเนี่ยนะคะ เราคงจะต้องมาถ่ายทำ อีกวันหนึ่งอะค่ะ เพราะใช้เวลานานเหลือเกินอะ ป้าทุนดีซื้อมาก็ไม่ได้ต่อเลยนะคะ เห็นใจค่ะ ความตั้งใจจริง แต่ป้าทุนดีคิดว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับลูกหลานชาวไทย โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกหลานชาวไท-ยวนน่ะนะคะ ที่จะสืบสาน งานฝีมือของบรรพบุรุษต่อไปอะค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนหน้าค่ะ เราจะมาประกอบดอกจนเสร็จเลยค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องท่า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป